สวัสดีค่ะ อยู่กับเภสัชกรหญิงลี่หลิงนะคะ กับ Lady's Diary ค่ะ วันนี้ค่ะลี่หลิงก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่นี่เลย สวนนะคะ ใจกลางแต่ว่าใจกลางกรุงเทพไหมก็ไม่ใช่นะ อยู่แถวปริมณฑลเนอะแต่ว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ใหญ่มาก มี activity ต่างๆ ให้เยอะมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับทำคลิปออกกำลังกายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาด้วยคลิปออกกำลังกายนะคะ มีเพื่อนนะคะจากทางโซเชียลนะคะ ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาถามบ่อยมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ Sex เสื่อมค่ะ หรือว่าแบบแฟนไม่ทำการบ้านบ้างนะคะ วันนี้ลี่หลิงก็เลยจะมาชวนคุยเรื่องนี้ค่ะ เอ๊ะ แล้วมันจะลิงก์ยังไงกับออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวตามมาฟังกันเลยค่ะ วันนี้นะคะลี่หลิงก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆค่ะ คุยถึงสามประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการที่แบบ เอ๊ะ ผู้ชายไม่ทำการบ้าน มันเป็นความผิดเราหรือความผิดเขา ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นความผิดใครนะ แล้วก็อันที่สองเดี๋ยวเราจะมาถามสาเหตุ หาสาเหตุกันนะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนะทำให้ผู้ชายเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะ หรือบางทีผู้หญิงก็อาจจะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศโดยไม่รู้ตัว และข้อสามค่ะ วิธีการแก้ปัญหาทำยังไงคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคำถามคือใครผิด ต้องบอกว่าไม่มีคนถูกคนผิดนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนอะอาจจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อสองสาเหตุที่ทำให้ ไม่ทำการบ้านหรือว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะ มันมีสองกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งก็คือเรื่องของร่างกายค่ะ เช่น การที่เป็นภาวะโรคบางอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นความดันนะคะ เบาหวานหรือโรคหัวใจ โรคพวกนี้ก็จะส่งเสริมทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศได้ หรือแม้กระทั่งอายุค่ะ อย่างเช่นคนที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย จะมีภาวะนี้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ ประเด็นที่สองคือสาเหตุทางด้านจิตใจค่ะ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น มีภาวะเครียดซึมเศร้า อาจจะเครียดเรื่องงานหรือว่าเรื่องภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้ว แต่ก็มีผล พอจิตใจเรามันแบบเครียดหรือว่าโฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหม มันก็อาจจะไม่ได้มีแบบใจอยากจะไปทำเรื่องแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็ลองหาสาเหตุดูนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ พฤติกรรมค่ะ อันเนี้ยเป็นพฤติกรรมยกตัวอย่างเช่น สูบบุหรี่ ดื่มเหล้า ดื่มแอลกอฮอล์ และไม่ออกกำลังกายค่ะ เพื่อนๆเดาออกแล้วใช่ไหมว่าเกี่ยวกับอะไรกับการออกกำลังกายนะคะ นั่นแหละ วิ่งมาอยู่นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือเราจะแก้ยังไงดีนะคะ ถ้าเป็นสาเหตุแบบที่หนึ่งคือเป็นเรื่องของร่างกายนะคะ อันนี้แนะนำให้ไปหาหมอหรือว่าเภสัชเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีอาการมาจากทางด้านร่างกาย เช่นโรคต่างๆ ก็ไปทานยานะคะ เรื่องโรคต่างๆเหล่านั้น หรือถ้าไปแก้ไขที่น้องให้แบบอ่ะน้องเสื่อมน้องไม่แข็งตัวเงี้ย มันก็ต้องมียาช่วยนะคะ อย่างเพื่อนๆรู้กันเนอะมันก็จะมีพวกแบบยาไวอาก้าหรือยาแบบอื่นๆมากมายนะคะ ซึ่งมันมีข้อดีแล้วมันมีข้อเสียเยอะมาก ไม่ควรที่จะซื้อทานเองเนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็นผล สาเหตุมาจากทางด้านจิตใจนะคะ เราก็ชวนทำกิจกรรมให้ผ่อนคลายเนาะ หรือว่ามาออกกำลังกายแบบนี้ก็จะช่วยได้นะคะ นี่แหละก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะ ว่าการออกกำลังกายมันมีประโยชน์นะคะ คือนอกจากทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ ไปค่ะ สู้ค่ะ สามข้อที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาค่ะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชวนมาออกกำลังกายนะคะ ข้อสองคืองดสูบบุหรี่นะคะ หรือว่าถ้าใครสูบอยู่ก็ลดจำนวนลงหน่อยเนาะ และข้อสามค่ะ ลดพวกแอลกอฮอล์ค่ะ เพราะว่าสามข้อนี้นะคะ จะช่วยทำให้เราปึงปังได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ ฟังคลิปนี้เราก็จะมีประโยชน์เนอะ แล้วก็ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันนะคะ ที่สำคัญเลยความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้กระทั่งการมีเพศสัมพันธ์เนาะ มันเป็นเรื่องที่คุยกันได้นะคะ แล้วก็หาสาเหตุที่มาที่ไปและจะได้จัดการได้อย่างถูกวิธี เพื่อทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับลี่หลิงได้ใหม่นะคะ ที่เพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ หรือ YouTube ค่ะ The Practical by มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งแบบนี้ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับยานะคะ หรือว่าเป็นเรื่องเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ ก็ไปติดตามลี่หลิงได้ต่อนะคะ ที่เพจเภสัชสารพัดสิ่งจ้า ใน TikTok ก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันจ้า พระอาทิตย์ตกพอดีเลย